ในส่วนของการตั้งค่าตัวของ Network นะฮะหรือว่าการตั้งค่าตัวของ IP address บนระบบปฏิบัติการ Windows นะฮะถ้าอันนี้จะเป็น Windows เจ็ด ให้เราเข้าไปที่ Start Menu ซึ่งจะอยู่ในด้านซ้ายมือด้านล่าง แล้วก็คลิกไปในส่วนของ Control Panel นะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะไปตั้งค่าในส่วนของ Network ครับ ให้เราดูในหมวดของ Category ที่เป็น Network and Internet นะฮะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่า View Network Status and Task นะครับให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีการเชื่อมต่อกับตัวของระบบ internet ใดๆเนี่ยนะฮะเราอาจจะมีการตั้งค่านะครับในส่วนของตัว Network อาจจะตั้งเป็นแบบ DHCP ซึ่งเป็นการรับค่ามาจาก ROUTER โดยตรงหรือ เราอาจจะตั้งค่าไปในส่วนของ Fixed IP นะครับซึ่งในส่วนของตรงนั้นเราสามารถที่จะกำหนดเองได้นะฮะในการตั้งค่านะครับให้เราไปที่ Change Adapter Setting ก่อนครับ อยู่จะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าจอนะฮะ คลิกเข้าไปครับ ในที่นี้นะครับผมเขาจะบอกว่าตัวของเครื่องคอมพิวเตอร์เรามีการ์ดอะไรบ้างนะครับที่สามารถทำการเชื่อมต่อระบบ network ได้บ้าง ในที่นี้ผมจะมีอยู่ สาม การ์ดด้วยกันนะครับ การ์ดแรกครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะเป็นตัวของเคเบิลนะฮะหรือว่าเป็น ใช้สาย ยู ที พี สายแลนนั่นเองนะฮะในการเชื่อมต่อ หรืออันที่สองนะครับจะเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อผ่านตัวของ Wireless นะฮะซึ่ง Wireless ในที่นี้ที่ผมมี สอง อัน อันนึงจะเป็น Wi-Fi นะครับอีกอันนึงจะเป็น Bluetooth นะฮะในที่นี้ผมจะสอนการเชื่อมต่อผ่านตัวของ ตัวของเคเบิลนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปนะฮะโดยทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวของ local area connection ที่เป็นเคเบิลได้เลย และในการตั้งค่าของ IP address นะครับให้เราคลิกไปที่ Internet Protocol นะครับที่เป็นเวอร์ชันสี่นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ในที่นี้ผมทำการตั้งค่าลักษณะของ Fix IP ไว้นะฮะซึ่งในการ Fix IP ให้เรามาเลือกที่ use the follow IP address นะครับเราอาจจะตั้งค่านะฮะเหมือนอย่างกับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่ง จุดหนึ่งหนึ่ง หรือว่า สองสอง ก็ได้นะครับ ตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราที่ไม่ชนกับ IP อื่นนะฮะหรือว่าเป็นหมายเลขที่คนละหมายเลขกันในระบบ network นะฮะแล้วก็กดแท็บมาหนึ่งทีครับ มันจะทำการกำหนดค่าของ Subnet Mask ให้เรา นะฮะตัวต่อไปครับ Gateway ครับก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขที่เป็น ตัวของ ROUTER เรานะครับที่อยู่ในระบบ network ก็คือ หนึ่งเก้าสองครับจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วใช้เป็นตัวเลขหมายเลขนี้นะครับ แล้วต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ ดี เอ็น เอส Server ครับ ให้ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นใช้ตัว ROUTER ในการหมุนไปหา ดี เอ็น เอส นะครับก็จะตั้งประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการตั้งที่เป็น Fixed IP นะฮะหรือว่า Manual นั่นเอง ต่อไปถ้าหากว่าเราต้องการใช้ลักษณะของการ ตั้งค่า IP address ให้รับค่ามาจากตัวของ ROUTER โดยตรงเนี่ยเราต้องเปิดฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งครับ ชื่อว่า DHCP ซึ่ง DHCP นะครับมันจะทำการแจกแจกค่าของ IP address ให้กับตัวตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะในส่วนของการตั้งค่านะฮะเมนูนี้เมนูเดิมครับ ให้ไปในส่วนของ Obtain IP address Automatic นะฮะสังเกตว่าค่าของ IP address ที่เราเคยตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับจะหายไป ด้านล่างก็เช่นเดียวกันครับ Obtain ดี เอ็น เอส Server Automatic เช่นเดียวกันทำแค่นี้ครับผมเราก็จะได้ในส่วนของ IP address จากเครื่องคอมพิวเตอร์เราเรียบร้อยแล้ว นะฮะโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับในการตั้งค่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ไม่ยากครับ มาที่ Wi-Fi Connection นะฮะเราก็เข้ามาส่วนของ Wi-Fi Connect นะฮะเราก็ จะขึ้นนะฮะย้อนกลับไปนิดหนึ่ง สังเกตว่าถ้าสมมติว่ามีการเชื่อมต่อ internet ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นลักษณะของวง network เราคุยกับ internet แบบนี้ได้ทันที นะครับโอเคฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมในส่วนของตรงนี้ หมายเลข IP address นะครับในการตั้งค่าบนระบบปฏิบัติการ Windows มาหวังว่าคงจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ